การซักซ้อมของปสนาม หลักการซักซ้อม การซักซ้อมเป็นส่วนสำคัญของกระบวนการในการวางแผน การซักซ้อมมีผลดีทั้งการฝึกและการทดสอบแผน เวลาที่มีอยู่เป็นปัจจัยที่สำคัญของการซักซ้อม ควรส่งคำสั่งเตือนและรายละเอียดล่วงหน้าให้กับหน่วยรอง ในเวลาที่เพียงพอเพื่อจัดตารางซักซ้อมของตนเองให้สอดคล้องกับการซักซ้อมของกองพันและหน่วยเหนือกองพันปืนใหญ่ช่วยโดยตรง ประเภทของการซักซ้อม การซักซ้อม ห้า ประเภทที่อธิบายอยู่ในรศหนึ่งร้อยหนึ่งขีดห้า ซึ่งได้แก่ การทบทวนคำสั่ง การบรรยายสรุปกลับ การซักซ้อมผสมเหล่า การซักซ้อมการสนับสนุน การซักซ้อมรบ หรือการซักซ้อมตามระเบียบปฏิบัติประจำ เทคนิคในการซักซ้อม รศหนึ่งร้อยหนึ่งขีดห้า กำหนดเทคนิคหลักๆ ในการซักซ้อมไว้ หก ประการ ซึ่งแตกต่างกันไปตามระดับของความละเอียด เวลา ทรัพยากร และความปลอดภัยทางยุทธวิธี ได้แก่ การซักซ้อมเต็มรูปแบบ การซักซ้อมแบบย่อ การซักซ้อมกับภูมิประเทศจำลอง การซักซ้อมบนแผนที่ การซักซ้อมบนแผนที่สังเขป การซักซ้อมทางวิทยุ
แผนแล้ว ให้นำการปฏิบัติในครั้งนี้ไปซักซ้อม ให้กับกำลังพลภายในกองร้อยของตัวเองให้มีความมั่นใจในการปฏิบัติ การวางจุดคุ้มครองให้มีการวางจุดคุ้มครอง โดยประสานกับกองพันทหารที่เจ็ดร้อยยี่สิบสอง กองพันทหารที่เจ็ดสิบสอง เพื่อสนับสนุนในการคุ้มครองให้กับฝ่ายเรา การเคลื่อนย้ายจะต้องมีการระวังป้องกันรอบตัว และจัดยามอากาศ สำหรับการเคลื่อนย้ายในเวลากลางคืนจะต้องมีการปกปิดและซ่อนทางเคลื่อนย้ายเงียบที่สุด ไฟให้ใช้ไฟให้น้อยที่สุด แต่แสงสว่างให้ใช้น้อย หลังก่อนการเคลื่อนก่อนการเคลื่อนย้ายออกจากที่ตั้งจะต้องมีการกลบเกลื่อนร่องรอยตลอด การติดต่อสื่อสารทางสายจะต้องใช้การได้ ให้วางแผนสำรองสำหรับการปฏิบัติเมื่อการติดต่อทางสายไม่ได้ มีใครสงสัยในการปฏิบัติไหม ไม่มีแยกปฏิบัติ ไปครับ
กองร้อยทั้งสามกองร้อยและนายทหารอำนวยการยิงทั้งสามกองร้อยเดี๋ยวก่อนที่ผมจะให้ซักซ้อมการปฏิบัติจะให้ผอสองได้ วาดภาพของ ฝ่ายข้าศึกการวางกำลังปัจจุบันให้กองร้อยทราบเชิญผอสอง
ฝ่ายตรงข้ามปัจจุบัน วางกำลังในพื้นที่ ยึดภูมิประเทศบริเวณที่หมายกอไก่และที่หมายขอไข่ โดยมีหน่วยดำเนินกลยุทธ์ ได้แก่กองพันทหารราบที่สิบและกองพันทหารราบที่สิบเอ็ด โดยบริเวณที่หมายกอไก่มีหนึ่งกองร้อยและหนึ่งหมวดของกองพันทหารราบที่สิบ ยึดรักษาภูมิประเทศอยู่บริเวณที่หมายขอไข่มีร้อยหนึ่งและร้อยสอง ของกองพันทหารราบที่สิบเอ็ด อาวุธยิงสนับสนุนประกอบไปด้วย เครื่องยิงลูกระเบิดขนาด แปดสิบสองมิลลิเมตร เครื่องยิงลูกระเบิดขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตร ปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสองมิลลิเมตรจำนวนสองหมวด และรถถัง ที ห้าสิบห้า จำนวนเจ็ดคัน มีจุดตรวจการจำนวนสามจุดได้แก่ บริเวณเนิน สองเจ็ดศูนย์ เนิน สองหกศูนย์ และเนิน สอง หกเจ็ด ครับ
สำหรับการการปฏิบัติของฝ่ายเราหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่หกมีส่วนปฏิบัติหลักคือมหกพันยี่สิบเอ็ดและส่วนปฏิบัติสนับสนุนคือรสิบหกพันสามปัจจุบันมหกพันยี่สิบเอ็ดอยู่ที่รวมพลขั้นสุดท้ายบริเวณบ้านหนองแสงและรสิบหกพันสามอยู่ที่รวมพลขั้นสุดท้ายบริเวณบ้านโนนสมบูรณ์เตรียมการปฏิบัติ ตามปฏิบัติตามขั้น สำหรับต่อไปผมจะทำการซักซ้อมการปฏิบัติ กับผู้บังคับกองร้อยทั้งสามกองร้อยครับและนายทหารหน่วยการยิงของแต่ละกองร้อยครับเพื่อให้เข้าใจตรงกันและเตรียมการปฏิบัติต่อไปเมื่อผู้พันไปซักซ้อมกับกรมดำเนินกลยุทธ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เตรียมตัด ในขั้นที่หนึ่ง ขั้นเตรียมการหน่วยดำเนินกลยุทธ์จะเคลื่อนที่เข้าที่รวมพลสุดท้ายโดยส่วนปฏิบัติหลักมหกพันยี่สิบเอ็ดเข้าบริเวณบ้านหนองแสงรสิบหกพันสามเข้าบริเวณบ้านโนนสมบูรณ์ ส่วนปฏิบัติที่เป็นกองร้อยกองฐานราบจะเคลื่อนย้ายเข้าฐานออกตี โดยส่วนปฏิบัติหลักเข้าฐานออกตีบริเวณบ้านยะคาส่วนปฏิบัติสนับสนุนเข้าฐานออกตีบริเวณบ้านป่าเวอร์ ในขั้นตอนนี้กองร้อยกองบังคับการและการทำอะไรครับ
กองร้อยกองบังคับการและการจัดคณะลาดตระเวนจัดเตรียมที่ตั้งยิงในวันนี้บริเวณบ้านโคกกลาง ในเวลา สิบห้าจุดศูนย์ ส่วนใหญ่เคลื่อนย้าย ในเวลา สิบห้าสามสิบ ให้แล้วเสร็จในเวลา สิบหกศูนย์ บริเวณบ้านโคกกลางยูนิฟอร์มชาลี สามหกสี่ เจ็ดแปดเจ็ด ทำการเบิกสิ่งอุปกรณ์ประเภทห้าสำหรับยิงเตรียมและสิ่งอุปกรณ์ประเภทอื่นๆเพื่อเตรียมสนับสนุนการเตรียมการต่อการเข้าตีของกรมทหารม้า เฉพาะกิจที่หกครับ
การยิงกองพัน
กองการยิงกองพันนะครับ ทำการยิงหาหลักฐานประณีตนะครับโดย จะนำปืนหมู่สองกองร้อยประเจที่หนึ่งนะครับเข้าที่จะยิงเพิ่มเติมบริเวณบ้านโพนทองนะครับ พิกัดสามหกสองเจ็ดเก้าศูนย์นะครับทิศทางยิงประมาณ หนึ่งแปดร้อยนะครับ
สำหรับร้อยหนึ่งนะครับจะจัดชุดยิงสนับสนุนสนับสนุนให้กับ ขึ้นประจำมหกพันยี่สิบเอ็ดนะครับ จำนวนสองชุดนะครับพร้อมจัดตั้งจุดตรวจการนะครับจากนั้นจะเคลื่อนย้าย จะเตรียมการเคลื่อนย้ายเข้าที่ตั้งยิงนะครับบริเวณบ้านโคกกลางพิกัดสาม สามหกห้า เจ็ดแปดสองนะครับทิศทางยิงประมาณสองสามร้อย ครับและจัดคณะรลขตเคลื่อนย้ายเตรียมที่ตั้งเวลา สิบห้าจุดสิบห้าศูนย์ศูนย์ ครับส่วนใหญ่เคลื่อนย้ายเวลา สิบห้าสามสิบ ครับและในระหว่างการเคลื่อนย้ายของคณะรลขตจะจัดปืนหนึ่งหมู่นะครับโดยใช้หมู่สองสนับสนุนการยิงหาหลักฐานประณีตครับ
ร้อยหนึ่งแผนการยิงมีไหม
ขั้นที่หนึ่งไม่มีภารกิจยิงครับ
ร้อยสองการปฏิบัติ
กองร้อยปืนใหญ่ที่สองจัดชุดยิงสนับสนุนให้กับรอสิบหกพันสามและจัดตั้งจุดตรวจการครับ
ตั้งเลย
หลังจากนั้น กองร้อยปืนใหญ่ที่สองจะจัดคณะรลคตเพื่อไปเตรียมที่ตั้ง เวลา สิบห้าศูนย์ศูนย์ ส่วนใหญ่จะเข้าที่ตั้งเวลา สิบห้าสามสิบ บริเวณบ้านโคกกลางพิกัดยูนิฟอร์มชาลี สามหกสี่เจ็ดแปดเจ็ด ในเวลา สิบห้าสามสิบ ให้แล้วเสร็จ ในเวลา สิบหกศูนย์ศูนย์ ครับ
แผนการยิงของกองร้อยปืนใหญ่ที่สองครับ ในขั้นที่หนึ่งมียิงรบกวนขัดขวางครับจำนวนสี่เป้าหมาย ในการยิงรบกวนขัดขวางนั้นจะนำปืนใหญ่ นะครับทีละหมู่ออกไปยิงหน้าที่ตั้งยิงเพิ่มเติมบริเวณบ้านหนองงูเห่านะครับโดยเป้าหมายที่หนึ่งจะใช้ปืนหมู่หมู่หนึ่งยิงนะครับ เป้าหมายจะเป็นกองร้อย ร้อยหนึ่งพันพันรอสิบ พันรอสิบนะครับบริเวณที่หมายกร ยิงเวลา ยี่สิบสองหนึ่งห้าหนึ่งนัดนะครับ เป้าหมายที่สอง จะเป็นร้อยสองของพันรอสิบนะครับ ยิงหนึ่งนัด เวลา ยี่สิบสามศูนย์ห้า แล้วก็เป้าหมายที่สาม เป็นร้อยหนึ่งของพันรอสิบเอ็ด จะยิงเวลา ยี่สิบสามห้าห้า และสุดท้ายนะครับใช้ปืนหมู่สี่ จะยิงของร้อยสองพันรอสิบเอ็ด เวลา ศูนย์ศูนย์สี่ห้า ครับรวมใช้กระสุนสี่นัดครับกองร้อยสามารถทำการยิงได้ครับ
ในขั้นนี้มีใครสงสัยการปฏิบัติหรือไม่ ไม่มีจบขั้นที่หนึ่งต่อไปเป็นการปฏิบัติขั้นที่สองหน่วยดำเนินกลยุทธ์ส่วนปฏิบัติหลักจะเคลื่อนที่ตามเส้นหลักการลุกอาชาผ่านแนวออกตี ส่วนปฏิบัติสนับสนุน จะเคลื่อนที่ตามเส้นหลักการลุกอาชาสองผ่านแนวออกตี ในขั้นตอนนี้ กองร้อยกองบังคับการและบริการมีการปฏิบัติยังไงครับ
จัดคณะลาดตระเวนครับเตรียมที่ตั้ง ยิงบริเวณบ้านโพนทอง พิกัดยูนิฟอร์มชาลี สามหกสาม เจ็ดแปดแปด ในวันนี้เวลา สิบเจ็ดศูนย์ศูนย์ ในวันพรุ่งนี้ส่วนล่วงหน้าเคลื่อนย้ายในเวลา ศูนย์สามศูนย์ศูนย์ส่วนใหญ่เคลื่อนย้าย ศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ ให้แล้วเสร็จ ในเวลา ศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ เพื่อสนับสนุนการเข้าตีครับ
ศูนย์อำนวยการยิงกองพันนะครับ ทำการควบคุมการยิงเตรียมนะครับ โดยกองร้อยปืนใหญ่ทั้งสองร้อยทำการยิงเตรียม เป็นเวลา สิบห้า นาที ตั้งแต่เวลานลบสิบถึงนบวกห้าครับ
สำหรับกองร้อยปืนใหญ่ที่หนึ่งนะครับ ในขั้นนี้นะครับผมจะจัดคณะรรขตเตรียมที่ตั้งยิงบริเวณบ้านโพนทอง วันนี้เวลา สิบหกสี่สิบห้า เพื่อจัดเตรียมที่ตั้งและกองกระสุนพื้นที่กองกระสุนยิงเตรียมนะครับจากนั้นเวลาวันพรุ่งนี้เวลา ศูนย์สาม ศูนย์ศูนย์นะครับจะจัดพี่จุดครับ ศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ส่วนล่วงหน้าจะเคลื่อนย้ายเข้าที่ตั้ง และส่วนใหญ่เคลื่อนย้ายเวลา ศูนย์สี่สามศูนย์ เพิ่มเติมนะครับเวลา ศูนย์สามศูนย์ศูนย์ จะจัดปืนหนึ่งหมู่ไปยิงหาหลักฐานแต่อากาศสูง ครับจากนั้นเมื่อเข้าที่ตั้งยิงเรียบร้อยทำการยิงเตรียมเป็นเวลา สิบห้า นาทีโดยทำการยิงเป้าหมายตามเหตุการณ์และเป้าหมายตามแผนครับ
สำหรับแผนการยิงในขั้นนี้นะครับมีการยิงเตรียมจำนวนเจ็ดเป้าหมายนะครับ บริเวณ เป้าหมายที่หนึ่ง บริเวณปืนกลครับ หยุดหมวดปืนหนึ่งร้อยยี่สิบสองครับ แล้วก็พันถอ จำนวนสามคัน กแปดสองจำนวนสองกระบอกแล้วก็ที่ตรวจการนะครับแล้วก็ ร้อยหนึ่งพันร้อยสิบแล้วก็ร้อยหนึ่งพันร้อยสิบเอ็ดครับ ใช้กระสุนจำนวนหนึ่งร้อยสามสิบหกนัดร้อยหนึ่งสามารถทำการยิงได้ครับ
ร้อยสองการปฏิบัติ
การปฏิบัติของกองร้อยปืนใหญ่ที่สอง เวลา สิบเจ็ดศูนย์ศูนย์ ผมจะพาคณะรรคตไปจัดเตรียมที่ตั้งอย่างมีเวลาและจัดเตรียมกองกระสุน ที่บ้านโพนทองพิกัดยูนิฟอร์มชาลีสามหกสี่แปดเจ็ดแปด เวลา ศูนย์สามสามศูนย์ ส่วนล่วงหน้าพร้อมเคลื่อนย้ายเพื่อไปเตรียมที่ตั้งและ จัดตั้งกองกระสุน ส่วนใหญ่เคลื่อนย้ายเวลา ศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ เข้าบริเวณที่ตั้งเพื่อให้ ทำการยิงก่อนเวลา ศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ ครับ
เคลื่อนย้าย การยิง
แผนการยิงของร้อยสองครับจะเป็นการมีการยิงเตรียมครับจำนวนเจ็ดเป้าหมายเป้าหมายแรกจะเป็นปืนใหญ่ขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบสองมิลลิเมตร ครับ จำนวนสี่นัด เป้าหมายที่สองจะเป็น รถถังของข้าศึกครับจำนวนหกนัดเป้าหมายที่สามจะเป็นเครื่องยิงลูกระเบิดขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรครับจำนวนสี่นัดเป้าหมายที่สี่จะเป็นเครื่องยิงลูกระเบิดขนาดแปดสิบสองมิลลิเมตรครับ จำนวนสี่นัดเป้าหมายที่ห้าจะเป็นที่ตรวจการของข้าศึกครับ สี่นัดเป้าหมายที่หกเป็นร้อยสองของพันรอสิบครับ หกนัดและสุดท้ายเป้าหมายที่เจ็ดเป็นร้อยสองของพันรอสิบเอ็ดครับจำนวนหกนัดรวมใช้กระสุนทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบหกนัดร้อยสองสามารถทำการยิงได้ครับ
มีใครสงสัยในการปฏิบัติในขั้นที่สองกหรือไม่ หากไม่มีจะปฏิบัติในขั้นที่สามในขั้นที่สองขอ ครับต่อไปเป็นการปฏิบัติในขั้นสองขอไข่หน่วยดำเนินกลยุทธ์จะเคลื่อนที่ ผ่านแนวออกตีไปยังแนวขั้นเหลืองโดยส่วนปฏิบัติหลักจะเคลื่อนที่ตามเส้นหลักการรุกอาชาหนึ่งครับเมื่อถึงแนวขั้นน้ำเงินจะทำการปรับรูปขบวนครับเตรียมการเข้าตีต่อที่หมายส่วนปฏิบัติสนับสนุนจะเคลื่อนที่ตามเส้นหลักการรุกอาชาสองครับเคลื่อนที่จากแนวน้ำเงินผ่านแนวน้ำเงินไปยังแนวขั้นเหลืองเมื่อผ่านแนวน้ำเงินจะทำการปรับรูปขบวนโจมตีต่อที่หมายขอไข่ในขั้นตอนนี้กองร้อยกองบังคับการและบริการมีการปฏิบัติอย่างไรครับ
กิจการยิงครับกิจที่หนึ่งจะทำการยิงควันพรางกิจที่สอง อาจจะทำการยิงกลุ่มเป้าหมาย กลุ่มที่หนึ่งเป้าหมายควายหนึ่งไก่กลุ่มที่สองเป้าหมายควายสองไก่กิจการยิงที่สามทำการยิงโครงการต่อต้านปอและคอจำนวนสี่เป้าหมายครับ
ร้อยหนึ่ง
กองร้อยปืนใหญ่ที่หนึ่งนะครับจะทำการยิงจากที่ตั้งปัจจุบันนะครับโดยทำการยิงเป้าหมายตามเหตุการณ์และเป้าหมายตามแผน นะโดยพื้นที่การยิงโดยยิงตั้งแต่แนวแนวออกตีถึงที่หมายครับ
สำหรับแผนการยิงนะครับ ขั้นที่สองกอไข่ ร้อยหนึ่งทำการยิงกลุ่มเป้าหมาย ควายหนึ่งไก่จำนวนสองเป้าหมายบริเวณ ร้อยหนึ่งพันรอสิบเอ็ดและ ร้อยพันรอสิบเอ็ดนะครับ จำนวนสี่สิบแปดนัด แล้วก็เป้าหมายควายสองไก่ หมวดปตอนะครับ จำนวนสิบหกนัดแล้วก็โครงการต่อต้านปลคจำนวน สามเป้าหมาย บริเวณหมวดปืน แล้วก็ บริเวณคอแปดสองครับใช้กระสุนทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบหกนัดร้อยหนึ่งสามารถทำการยิงได้ครับ
ร้อยสอง
กองร้อยปืนใหญ่ที่สองครับกองร้อยจะทำการยิงสนับสนุนจากที่ตั้งปัจจุบันไปยังเป้าหมายโดยจะยิงทั้งเป้าหมายตามเหตุการณ์และเป้าหมายตามแผนครับ
แผนการยิงครับของร้อยสอง มีการยิง ต่อต้านฟอและคอครับสองเป้าหมายเป้าหมายแรกจะเป็นปืนใหญ่ขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบสองมิลลิเมตรครับ หกนัดเป้าหมายที่สองจะเป็นเครื่องยิงลูกระเบิดขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรครับจำนวนหกนัดรวมใช้กระสุนสี่สิบแปดนัด กองร้อยปืนใหญ่ที่สองสามารถทำการยิงได้ครับ
ในขั้นสองคอนะครับเมื่อข้าศึกถอนตัวออกจากที่หมายหน่วยดำเนินกลยุทธ์จะเข้ากวาดล้างต่อที่หมายโดยส่วนปฏิบัติหลักจะใช้กองร้อยทหารราบเข้าตีกวาดล้างต่อที่หมายกนะครับและส่วนปฏิบัติสนับสนุนจะใช้กองร้อยทหารราบเข้าตีกวาดล้างต่อที่หมายขอในขั้นตอนนี้กองร้อยกองบังคับการและบริการปฏิบัติอย่างไร
ครับในขั้นนี้อำนวยการยิงณที่ตั้งปัจจุบันและเตรียมการเคลื่อนย้ายเข้าที่ตั้งยิงแห่งใหม่บริเวณบ้านคุยมาศครับ
นย
กิจการยิงนะครับ ในขั้นนี้ศูนย์อำนวยการยิงกองพัน จะทำการควบคุมการยิง อันดับเป้าหมายและตารางการยิงขัดขวางความต่อเนื่องครับ
ร้อยหนึ่ง
กองร้อยปืนใหญ่ที่หนึ่งจะทำการยิงจากที่ตั้งปัจจุบันนะครับโดยทำการยิง ลงณที่หมายเลยและข้างๆครับ
แผนการยิงนะครับสำหรับขั้นนี้นะครับมีอันดับแดงแล้วก็อันดับชมพูนะครับอันดับแดงทำการยิงสองเป้าหมายบริเวณร้อยสามพันร้อยสิบเอ็ดครับ แล้วก็หมวดหนึ่งร้อยถอ ครับ อันดับเป้าหมายชมพูยิงบริเวณหมวดพันปตอ ครับ แล้วก็ปแปดสอง ใช้กระสุนจำนวนหกสิบสี่นัดร้อยหนึ่งสามารถทำการยิงได้ครับ
กองร้อยปืนใหญ่ที่สองจะยิงสนับสนุนจากที่ตั้งปัจจุบันไปยังที่หมายเลยที่หมายและข้างๆที่หมายครับ
แผนการยิงครับ ของกองร้อยปืนใหญ่ที่สอง ยิงอันดับเป้า ยิงอันดับเป้าหมายแดงจำนวนสองเป้าหมายคือร้อยสามของพันรอสิบครับจำนวนหกนัดเป้าหมายที่สอง คือ หมวด รถถังครับจำนวนสามนัด รวมอันดับเป้าหมายแดงใช้กระสุนสามสิบหกนัดครับยิงได้ อันดับเป้าหมายชมพูจำนวนสองเป้าหมาย เป็น หมวดหมวดปตวครับ ยิงสามนัดแล้วก็เป้าหมายที่สองเป็นคอแปดสิบสองมิลลิเมตรจำนวนสี่นัดครับ รวมใช้กระสุนยี่สิบแปดนัดสามารถทำการยิงได้ครับ
ขั้นสองคอมีใครสงสัยการปฏิบัติหรือไม่ ครับต่อไปการปฏิบัติในขั้นที่สาม คอไฟขั้นยึดรักษาภูมิประเทศ หน่วยดำเนินกลยุทธ์ส่วนปฏิบัติหลักนะครับจะใช้กองร้อยทหารราบยึดรักษาภูมิประเทศบริเวณที่หมายกอและใช้กองร้อยรถถังควบคุมเส้นทางตามตามเส้นทาง หลังเนินสองหกศูนย์ส่วนปฏิบัติสนับสนุนจะใช้กองร้อยทหารราบยึดรักษาภูมิประเทศที่หมายขอและจะใช้กองร้อยรถถังยึดควบคุมเส้นทางเข้าช่องบ้านหนองไผ่สำหรับการปฏิบัติในขั้นนี้กองร้อยกองบังคับการและบริการปฏิบัติอย่างไร
อำนวยการยิง ในขั้นการรักษาขั้นรักษาภูมิประเทศที่ตั้งปัจจุบันและเตรียมการเคลื่อนย้ายเข้าที่ยิงใหม่ครับ
กิจการยิงศูนย์อำนวยการยิงกองพันวางแผนและเตรียมฉากป้องกันขั้นสุดท้ายครับ
กองร้อยปืนใหญ่ที่หนึ่งจะทำการยิงสนับสนุนจากที่ตั้งปัจจุบันและเตรียมการเคลื่อนย้ายเข้าที่ตั้งยิงแห่งใหม่เพื่อสนับสนุนการตั้งรับโดยทำการยิง ตัดรอนกำลังข้าศึกที่จะเข้ามาเพิ่มเติมและข้าศึก ที่ล่นถอยลงไป จากนั้นเตรียมการเบิกสปห้าทดแทนครับ
สำหรับแผนการยิงนะครับมีการยิงฉากป้องกันท้ายบริเวณพิกัดสามเก้าแปดแปดเจ็ดสี่แนวเฉียงหนึ่งสองร้อยครับ
กองร้อยปืนใหญ่ที่สองจะทำการยิงสนับสนุนจากที่ตั้งปัจจุบัน และเตรียมการเคลื่อนย้ายไปที่ตั้งแห่งใหม่พร้อมเบิกสปสิ่งอุปกรณ์ทดแทนครับ
แผนการยิงของกองร้อยปืนใหญ่ที่สองครับมีการเตรียมการยิงฉากไว้หนึ่งหนึ่งฉากครับบริเวณพิกัด สามเก้าแปดเจ็ดห้าสามครับโดยแนวเฉียงหนึ่งสองร้อยครับ
มีใครสงสัยการปฏิบัติหรือไม่ทั้งสามขั้นตอนการปฏิบัติ ถ้าไม่มีนะครับแต่ละกองร้อยให้ไป ชี้แจงกำลังพลให้เข้าใจนะครับแล้วก็เตรียมปฏิบัติตามแผนหากมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับจะแจ้งให้ทราบภายหลังปสองมีอะไรเพิ่มเติมไหม
สองไม่มีครับ
ไม่มีขอบคุณกองร้อยทุกกองร้อยนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้ให้แยกปฏิบัติเชิญ